ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการ ยืนยันนะครับทุกคนและคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่เพิ่มเติมนะครับทุกคนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันพฤหัสนะครับทุกคนหรือว่าหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีแพ็คไหนนะครับที่ยังอยู่กับเรากันบ้างนะครับมีแพ็คไหนที่ หมดอายุกันบ้างแล้วก็มีแพ็คไหนที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างเรานำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับก็คือเป็นการยืนยันนะครับผมแล้วก็คาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่นะครับก็เรามาไล่เรียงกันไปทีละแพ็คเลยแล้วกันนะครับเริ่มมาที่แพ็คแรกนะครับทุกคนเป็นแพ็คของ Big Time and Showtime ล่าสุดนะครับซึ่งเพิ่งถูกเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้ก็คือยังไม่หมดอายุนะครับจะอยู่กับเรายาวๆจนถึงวันจันทร์หน้าเลยนะครับสำหรับแพ็คที่นำทัพโดยเวอร์จิลฟานไดนะครับผมจูดเบลลิงแฮมและก็แฟรงกี้เดยองนะครับ และต่อมาก็คือเป็นแพ็คของ Epic แบบคลาสสิกนะครับทุกคนมีโรเบโตบาโจอาเดรียโนและก็เคราปิเก้นะครับอันนี้ก็คืออยู่กับเราอีก 1 สัปดาห์เลยด้วยกันทุกคนอยู่กับเรายาวๆจนถึงวันพฤหัสหน้าเลยนะครับ และต่อมาคือแพ็คที่หมดอายุนะครับเป็นแพ็คของ Showtime J League นะครับทุกคนอันนี้ก็คือหมดอายุแล้วสำหรับหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับ และต่อมาคือเป็นแพ็คของ Showtime Brazilian League นะครับอันนี้ก็หมดอายุเช่นเดียวกันนะครับทุกคนสำหรับหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแพ็คใหม่นะครับจะเป็น Big Time and Showtime นะครับก็มีการเปิดเผยข้อมูลมาบางส่วนนะครับมีเป็นแพ็คของ ยุโรปนะครับทุกคนมีลามินยามาลนะทุกคนเคียวเคเรสนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของโอมามามูชนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบก็คือรูปแบบของอิตาลีนะครับมีสกอตแม็กโทมิเนมาคัสตูรามแล้วก็มิลินโควิชซาวิดนะครับนี่ก็คือน่าจะเป็นแพ็คที่จะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับ และต่อมาคือทางฝั่งของ Player of the Week กันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับ Player of the Week นะครับทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับสำหรับแพ็คที่นำทัพโดยลีโอเนลเมสซี่ก็หมดอายุไปหลังการอัปเดตนะครับและนี่คือหน้าตาของการคาดการณ์คร่าวๆนะครับเป็นการคาดการณ์ของ PES Legend AA นะครับก็ให้ข้อมูลการคาดการณ์มาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยวินนี่ JR ครับทุกคนจากเรอัลมาดริดนะครับมีแฮร์รี่เคนนะครับจารุจิตดอนนารุมาซาวินโยเจาเนเวสครับทุกคนมีมาเซไคเซโดริเจมอะไรด้วยนะครับผมดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เล็งใครไว้บ้างอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาคือนักเตะของ Big Time แจกฟรีนะครับวันนี้ก็อย่างที่ทราบวันนี้นะครับว่าจะเริ่มแจกฟรีในส่วนของวันที่ 10 นั่นเองนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือ มีการเปิดเผยตำนานเพิ่มเติมมาตามนี้นะครับก็คือมีโรนัลดินโญ่นะครับคนเบคแฮมนะครับผมไร้กาดแล้วก็มีรูฟานิตรอยและเดียโก้ฟอร์ลันนั่นเองนะครับและก็นักเตะที่เหลือเดี๋ยวต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะเป็นใครกันบ้างนะครับ ส่วนแพ็คอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น National Team Selection นะครับวันนี้ก็อยู่กับเราอีกประมาณ 1 เดือนกว่าๆทุกคนแล้วก็มีอีกหนึ่งอันนะครับทุกคนเป็น European นะครับเหลือเวลาอีก 2 สัปดาห์นะครับส่วนนักเตะที่มีมาเลขฟรีโดยเทมดาวหรือเทมของ Non-Binding Contract นะครับนี่ก็คือเหลือเวลาอีก 1 สัปดาห์เลยด้วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคนสำหรับแพ็คนักเตะต่างๆนะครับคนสำหรับแพ็คที่ยังอยู่กับเรานะครับทุกคนหมดอายุแล้วก็อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับนี่คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นอีเวนต์ที่ เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับแล้วก็อีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ AI นะครับนี่คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is it forward?